ดังฟาดสะเทือนดราม่าแอฟนนกุลหลังเปิดตัวดูใจกัน กรณีที่วันที่ เก้า พฤศจิกายน นนกุลนั้นได้ให้สัมภาษณ์สด พร้อมเปิดใจยอมรับว่ากำลังจีบแอฟ ทักษอร และแอฟนั้นก็ตอบรับตอนนี้กำลังคุยกันอยู่ ยังไม่ใช้คำว่าแฟน ถ้าเป็นแฟนแล้วจะเรียกแฟนแน่นอน แน่นอนเลยค่ะว่ากระแสตอบรับจากโลกโซเชียลนั้นก็มีหลากหลาย แต่ก็มีคนที่ไม่ชอบกับข่าวนี้ และแสดงความคิดเห็นค่อนข้างรุนแรงและไม่เหมาะสม ซึ่งงานนี้เพจเจ๊มอยร้อยแปดนั้นก็ได้ออกมาฟาดกลับแทนทั้งคู่ระบุว่า บางทีหัดยินดีกับคนอื่นบ้างมันง่ายจะตายไปนะ นี่แหละคือสิ่งที่แม่แอฟนนกุลคิดมาตลอด ถ้าเปิดตัวคบกันมันต้องมีดราม่าใดๆแน่ และมันก็จริง อายุห่างกันเกินไป ผิดหวังกับแอฟมาก เลิกติดตามและปล่อยให้ผู้ใหญ่กับเด็กไปคบกัน แต่แม่แอฟนั้นก็เลือกที่จะคิดบวก เราไม่ได้เกิดมาเพื่อแคร์คนทั้งโลก คนอื่นจะมองยังไงไม่สำคัญ นั่นคือปัญหาของเขา เราทำงานของเรา แล้วเรามีความสุขในแต่ละวันให้ดีที่สุด บางคนบอกว่าพี่จุดๆ ดูเหมาะสมกว่านั่นนี่บลาบลา มึงคะ เหมาะสมกันไหม ไม่ใช่คำถามที่ต้องตอบ เราเลือกคนที่ชอบ ไม่ใช่คนที่ใครบอกว่าใช่ เราควรเคารพการตัดสินใจของแม่แอฟ ชีวิตที่มีพร้อมทุกอย่างแล้ว วันนี้ก็แค่อยากมีความรักที่สบายใจแค่นั้นเอง อนาคตจะเป็นยังไงช่างมัน แต่วันนี้ความสุขอยู่ตรงหน้าก็คว้าไว้สิ ปีหน้ารักของเขาทั้งคู่จะสดใสมากนะ แบบนี่ล่ะครับ แฟนผม แบบเต็มปากเต็มคำ ด้วยรัก แฮชแท็ก อีพิมเมียทิมพิธา เห็นด้วยกับเพจเจ๊มอยร้อยแปดนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทั้งแม่แอฟและนนกุลค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ